แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำสลัดโรลผักผลไม้กันค่ะ วันนี้เราจะใส่เป็นแอปเปิลด้วยนะคะ เราก็จะนำน้ำมะนาวผสมกับน้ำเปล่า หรือว่าใครจะใช้เกลือแทนมะนาวก็ได้นะ ผสมกันให้เข้ากันดี แล้วก็ให้เรานำแอปเปิลที่เราหั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ ลงไปแช่สักครู่หนึ่งนะ อย่าแช่นานเกินไปนะ ถ้าแช่นานไปก็จะทำให้เปรี้ยวหรือไม่ก็เค็มเพิ่มขึ้นนะคะ แช่ไปเกิน1นาทีนะคะเพื่อนๆจากนั้นก็เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำ ต่อไปเราก็ไปเตรียมเป็นแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ วันนี้ใช้แบบสี่เหลี่ยมนะ ให้เรานำมาตัดครึ่งค่ะ ผลไม้หั่นเป็นชิ้นยาวๆประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องชิ้นใหญ่จนเกินไปเนาะสำหรับผักสลัดนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเราก็จะมีทั้งแตงกวาแครอทนะคะ หรือว่าใครอยากจะเพิ่มเป็นพวก กะหล่ำปีสีม่วงก็ได้นะคะ ซอยให้เป็นเส้นๆเนาะจากนั้นให้เรานำแผ่นแป้งเวียดนามนำไปจุ่มน้ำแช่สักครู่หนึ่งนะคะเพื่อนไม่ต้องแช่นานนะ ถ้าเราแช่นานเกินไปมันจะทำให้ห่อยากแล้วก็จะทำให้ขาดด้วยนะคะ เราก็วางผักสลัดลงไปตามด้วยแครอทที่ขูดเป็นเส้นๆเนาะ จากนั้นก็ม้วนสัก 1-2 รอบนะคะ แล้วค่อยใส่ตัวชิ้นผลไม้ที่เราหั่นไว้ให้วางตรงกลางนะ จากนั้นก็ค่อยๆม้วน วิธีการแบบนี้ก็จะทำให้มันแน่นขึ้นนั่นเองค่ะเพื่อนๆ พอม้วนแน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นก็ให้เราใช้มีดผ่าตรงกลางแบบนี้ค่ะ มีดเราต้องคมด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนผลไม้เป็นมะม่วงนะคะ ก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ถ้ามันไม่ตรงเพื่อนๆสามารถดันชิ้นผลไม้ให้มันไปอยู่ตรงกลางได้นะ ในส่วนของมะม่วงเราว่ามันค่อนข้างลื่นนะคะ เพื่อนๆก็คอยระวังด้วยนะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็ดันให้ไปอยู่ตรงกลางเวลาตัดจะได้สวยงาม แล้วก็2ชิ้นจะเท่าๆกันนะคะ มะม่วงของเราเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นในส่วนของผลไม้ที่เป็นแอปเปิลนะคะ วันนี้ก็จะใช้ผักสลัด2อย่างเนาะเรามีแตงกวาด้วยนะคะเพื่อนหั่นเป็นเส้นๆนะ จากนั้นก็ม้วนสัก 1-2 รอบแล้วก็ค่อยใส่ตัวผลไม้ค่ะ ในส่วนของผลไม้เพื่อนๆอย่าหั่นชิ้นใหญ่เกินไปนะ ถ้าหั่นชิ้นใหญ่จะห่อยากแล้วก็อาจจะทำให้แผ่นแป้งของเราขาดได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะสลัดโรลผักผลไม้ของเรานะคะทำง่ายมากๆ ถ้าใครจะเอาไปทานคู่กับน้ำจิ้มสลัดก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ หรือว่าจะทานแบบไม่ใส่น้ำจิ้มเลยก็ได้เช่นกันอร่อยเหมือนกันค่ะ